ข้างหน้ามาเสริมหน่อยข้างหลังมาเสริมหน่อย
ข้างหลังมาเสริมเรื่อยๆดิ
ไปข้างหลังมาเสริมดิ
เข้าไปเข้าไป เก็บชุบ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 
อย่างนัวอย่างนัว
ให้หมอสแกนหน่อย
ตำรวจคนไหนอยู่หน้าสุดครับหน้าสุดเลยนั่นใครอะตำรวจคนแรก
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยัง เฮ้ยสแกนเราพุ่ง สแกนสแกนเราพุ่ง
ปืนอยู่ไหนอะเดินมาชิดหน่อยข้างหลังเดินมาชิดหน่อยดิ
มาข้างหลังมาข้างหลังพยายามไถเข้าไปข้างในให้ได้นะข้างในสุดอะ
เขาแอบข้างซ้ายนะเหมือนเดิมอ่ะ
แอบข้างซ้าย
เฮ้เฮ้เฮ้
เอาไอ้เหลืองๆเข้าไปก่อนเร็วไป
ไปลุย
ไป
มาบุกแล้วบุก
เอาดิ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 
ทะลุไปทะลุไป
ตายเยอะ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 ข้างหน้าข้างหน้ามาเสริมหน่อยข้างหลังมาเสริมหน่อย
ข้างหลังมาเสริมเรื่อยๆดิ
ไปข้างหลังมาเสริมดิ
เข้าไปเข้าไป เก็บชุบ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 
อย่างนัวอย่างนัว
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เก็บหัวใจก่อนเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เตรียมตัวนะดาวเตรียมตัวนะครับ
ข้างหลังข้างหลังตำรวจลุด
แททูล่วงแททูล่วง
พี่เจเข้าไปดิ
คุดคุดไม่รายงานยังไม่รายงานยังไม่รายงาน
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ติดชุบคนให้อยู่ติดชุบคนให้อยู่
เขาชุบข้างหลังเขาชุบข้างหลัง
ชุบเพื่อนนะตำรวจชุบเพื่อนด้วย
ไอ้กูชุบข้างในอยู่รอให้หน่อยรอให้หน่อยกูชุบอยู่ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งตีชุบเพื่อนก่อน
ไหนไหน
เอาชุบไอ้เนี่ยพี่
นี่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 
แจ๋วแจ๋ว
สวยสวยคนนึงอีกคนนึงตำรวจคนนึง ระวังระวัง
เฮ้ยโตจิโร่สวยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยกลับมาก่อน
บอกเลยเม็ดนี้คือ เอ็ม วี พี
ใจเย็นใจเย็นเพียค่อยๆ ใจเย็นใจ
ชุบชุบด้วยชุบด้วย
ตายแล้วตาย
ไปอยู่เพื่อนเหรอ ตำรวจมาตำรวจมา เฮ้ยเข้ามาเยอะ
เป็นไงบ้างตำรวจโฟกัสเพื่อนด้วยนะ
พ่อได้
อยู่พี่รีอยู่ผมรีอยู่ผมรีอยู่
กำลังจับตายนะครับจับตาย
แบบ ไม่ได้ทิเก็ตเลย ไม่ไม่ไม่
ไม่ตำรวจไหม
เต้นอยู่ข้างนอก
เฮ้เฮ้เฮ้
แจ็คเกอร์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 
เฮ้เฮ้
ตำรวจคนนี้นะตำรวจคนนี้
เฮ้เฮ้เฮ้ ไปตำรวจไป ทำไมมาคนเดียวล่ะ
เข้าไหวเข้าเข้า
หมายถึงกูเนี่ยทำไมมาคนเดียว
ไหวอยู่ไหวอยู่
เฮ้เฮ้
รีอยู่รีอยู่
สวยอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
สวย
ตายเล่นมาเล่นมาเล่นตายยังอุ้มมาอุ้มเข้ามาแล้วออกไปช่วยเพื่อนด้วยดันออกไปช่วยเพื่อน
เพื่อนด้วยไม่ลอยแล้วรู้รู้อยู่นะ
ดันออกไปช่วยเพื่อนดันออกไป เล่นกับพี่ที่รัก
นี่ใครได้ศพเอาศพมาด้วยเมื่อกี้นี่ศพที่ห่อออกมาแล้วอ่ะ
เตตู้
โลโลโล
หมอที่ได้มาหนึ่ง
อ่าฮะ
เพื่อนขอชุบเพื่อนขอชุบเพื่อน
เราอยู่ไหนตายยัง
เอดีหมดแล้ว
ไปเข้าไปเลยพี่ข้างในเขาน้อยมากไปเข้าไปเลย
พี่พี่เอาไว้ไหน
เฮ้ยเฮ้ย ตะเกียผมลุ้นมากเลยนะลุ้นตายมากเลยเพราะว่าเลือดผมศูนย์แล้วอะแต่ผมยังไม่ตายเขาดันเปลี่ยนอาวุธไง เออเปลี่ยนอาวุธแล้วเขาถีบผมอีกทีนี้ผมตายไปแล้ว
สวยสวย
หมอหน้าประตูปะ ตู้ครับหมอ ไหนหมอ
เขารีอยู่เขารีอยู่เขารีอยู่ กำลังเข้าไป พี่ซินเอดีหมดแล้วนะเว้ย อยู่แต่หนูกำลังเข้าไปเมื่อกี้หนูตกใจ เส้นได้ ยังยังแบบตายกันหมดปะเนี่ยไม่เงียบจังอะ ยังตายไม่หมด
ส่งมาข้างนอกได้
รีเขารีจะเสร็จแล้วประเด็นอะ
ก็ไม่ดันกันเข้ามาโธ่ ตัวตึงเฟียงตึงคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับอันนี้นี่
ข้างในไหวเปล่า เหลือไหมข้างในเหลือศพไหม
ยังอยู่ไหม
อยู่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 เหลือสามคน
อย่าเหลือให้เสียเวลารุยครับรุย
มีใครตำรวจอยู่ไหมครับ
วอสิบหกครั้งที่หนึ่งตำรวจได้ยินตอบด้วยสอง สาม สี่ ห้าหมอประกาศเข้าเลยฮะ
ประกาศครับ
ถ้าเกิดตำรวจคนไหนอยู่ให้วิ่งออกนะครับยกมือแล้ววิ่งออกมาเลย